สิบปีที่แล้วไม่เห็นร้องเลยครับ คุณเอาของผมได้แต่ผมเอาของคุณเท่ากับรังแกเราต้องมองตัวเองเป็นอย่างแรกโกงไหมมีปัญหาตลอดโควิดหรือเปล่าทุกสนามให้เข้าดูได้แต่สนามนี้เข้าดูไม่ได้เพราะอะไรรู้อยู่แก่ใจทำไมไม่แก้ไขมีผลประโยชน์หรือเปล่า ถ้าไม่มีมันก็ต้องแก้ไขสันดานอย่างเพชรยินดีถ้าโดนด่าทุกอาทิตย์ผมยอมเลิกจัดมวยดีกว่าแต่นี่ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เพื่ออะไรครับสิบปีที่แล้วคุณเอาของผมไปเป็นร้อยผมไม่ร้องเลยถึงตอนนี้คุณแค่ชดใช้กรรมเองรับไม่ได้เอาอย่างนี้นะใครอยากกลับไปเชิญเลยครับไม่มีต่อว่าสักคำจากผมแต่ใครอยากมาอีกยินดีต้อนรับบอกก่อนนะครับผมไม่มีรายการมวยเงินล้านแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีมวยย้ายศึกนะครับแฮชแท็กอยากเป็นชูวิทย์แฮชแท็กช่วยเจาะมวยผมทีนี่เป็นโพสต์จากเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์แหละครับที่ออกมาโพสต์เมื่อโอ้โหไม่นานมานี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ แสบสะท้านซวงเหลือเกินพร้อมแคปชั่นกินไอติมแล้วก็ยกนิ้วโป้งนะครับก็ โอ้โหก็ถือเป็นอีกหนึ่งโพสต์แหละครับที่พูดถึงศึกที่ไม่ให้คนเข้ารับชมนะครับเรื่องราวนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปหลายๆเสียงเลยก็มีคอมเมนต์บอกพูดถึงใครครับเสียนะครับแล้วก็มีบอกว่า เอฟ ซี นะครับหวานเจี๊ยบอะไรนี่โอ้โหเยอะแยะเลยแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคอมเมนต์ในทางที่เห็นด้วยนะครับบอกว่าหัวใจต้องมาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเสี่ยโบ๊ทเองก็ไม่ได้บอกว่าถึงศึกไหนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นศึกที่ไม่ให้คนเข้าดูเนี่ยน่าจะมีอยู่แค่ศึกเดียวนะครับก็เป็นช่องเจ็ดนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมก็เลยไปค้นหาดูว่าเอ๊ะแล้วฝั่งช่องเจ็ดเนี่ยมีการโพสต์อะไรหรือเปล่านะครับผมก็เลยไปดูทางเฟซของพี่เดียนะครับก็คือพี่เดียเกตเพชรนั่นเองนะครับเดียเกตเพชรครับก็ออกมาโพสต์ล่าสุดเหมือนกันบอกว่าใครจะดราม่าเรื่องไหนยังไงผมขอไปพักสมองที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับซาโยนาระนี่พี่เดียก็ออกมาตอบประมาณนี้นะครับน่าจะไม่รู้นะครับว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับผมเองก็ไม่มั่นใจนะครับแฟนมวยก็ตีความกันเอาเองแล้วกันซึ่งที่พี่เดียไปญี่ปุ่นนะครับก็พามวยไปต่อยนะมีพวกวิวพวกอะไรไปต่อยในญี่ปุ่นครับมีคมเพชรกับวิวเนี่ยถ้าผมเห็นนะครับไปชกญี่ปุ่นแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับเสี่ยโบ๊ทเดือดถึงใครอีกแล้วนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปได้เลยครับ